คำว่าเนื้อหากับคำพูดเนี่ยให้เป็นสิ่งเดียวกันที่หลวงพ่อบอกมันเป็นยังไง พ่อสายกัน
ก็เป็นสิ่งเดียวกันคงต้องฟังหรอก
หลวงพ่อบอกบ่อยๆว่าให้เนื้อหาพูดเป็นสิ่งเดียวกัน
แล้วก็ฟังบ่อยๆเพราะหลวงพ่อคำพูดเนื้อหาคือสิ่งเดียวกันไงต้องฟังท่านบ่อยๆจะไม่พลาดตามนั้นของท่านนี่คำพูดเนื้อหาคือสิ่งเดียวกันไม่ใช่สิ่งเลื่อนลอยก็ต้องฟังท่านฟังท่านก็ตามนั้นไม่เป็นอื่น
คำว่าเนื้อหาก็หมายถึงเนื้อหาขององค์พุทธอรหันต์ใช่ไหมครับ
ก็ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะนิโรธไม่ว่าจะนิพพานไม่ว่าจะสมาบัติชนิดโปรดพุทธะอรหันต์มหามุนีเนื้อหาเดียวกันหมดฟังต้องมาฟังจากท่านของท่านคำพูดไม่ใช่แค่คำพูดไงมันเนื้อหาข้างในด้วย แล้วของท่านนี่ไม่ใช่คำพูดกับเนื้อหาข้างในคือสิ่งเดียวกันไม่ใช่แค่นั้นของท่านมันคือทุกอย่าง
แม้ไม่ได้พูด
ของท่านเนี่ยคือทุกอย่างเวลาท่านจะกล่าวมาแต่ละประโยคแห่งการตรัสรู้ช่วยของท่านมันคือทุกอย่างมันไม่ใช่แค่คำพูดกับเนื้อหาคือสิ่งเดียวกันแต่มันคือทุกอย่าง คำว่าทุกอย่างนี่ก็หมายถึงมหากรุณาอยู่แล้วในตัวมันเองมันต้องฟังจากท่านไม่ได้รู้สึกถึงการเป็นเป็นภาระด้วยใครจะฟังแล้วมันจะถึงไหนอย่างไรจะ ตรัสรู้ตามไม่ตรัสรู้ตามจะบรรลุหรือไม่บรรลุไม่ได้มันไม่ได้อยู่ในโหมดภาระท่านเลยมันท่านไม่ได้รู้สึกว่าเป็นภาระในเรื่องเหล่านั้นเลยเรื่องสิ่งที่ท่านพูดออกไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เบ็ดเสร็จและสำเร็จในที่พูดนั้นแล้วนั้นท่านไม่ต้องห่วงในเรื่องของผู้ฟังเลยว่าจะแบบไหนอย่างไร
แล้วคนทั้งหลายพูดตามไปแล้วมันจะเกิดผลยังไง
ก็เขาพูดตามเนื้อหาท่านแล้วไม่ไปตกแต่งไม่ไปเติไม่ไปตกแต่งข้อมูลเข้าใจไหม
ครับ
ไม่ปรุงแต่งเสริมก็มีผลตามที่พูดนั่นแต่ถ้าไปปรุงแต่งเสริมด้วยอารมณ์กรรมวิบากตัวเองปั๊บประโยคที่เลียนแบบท่านมันจะไม่มีพลังฟังดีๆนะมันจะไม่มีพลังไม่มีเนื้อหาที่หมดเฉดเพราะเนื้อหาที่หมดเฉดมีแต่มันจะไม่เท่าเดิมเพราะมันถูกเจือปนด้วย สิ่งแปลกปลอมกรรมใสของผู้พูดเอง นั่นอย่าไปแถมแล้วของท่านเนี่ยจริงจังล้างตัวจริงจัง แต่ละประโยคที่บรรลือเสียนาฏไปเนี่ยมันก็แฝงด้วยตัวจริงจังแต่เป็นตัวจริงจังที่ล้างตัวจริงจังแต่เธออย่าไปเลียนแบบว่าจริงจัง <laughs> เพราะเธออาจล้างตัวจริงจังไม่ได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยต้น อาจจะสุดตรงไปเรื่อย ชนฝาไปเรื่อยชนตอไปเรื่อยอะไรเงี้ยเออไปได้อย่างนั้นตัวจริงจัง ทำไปทำมาผู้ฟังก็จะเบะหน้า ของท่านมันตบะล้างตบะสมาบัติล้างตัวสมาบัติเองไม่ค้างนั้นเวลาที่ท่านใช้มันก็แค่ขณะของการใช้แต่การใช้นั้นมันถูกล้างในการใช้ไปด้วย มันไม่ตกค้างผู้ฟังก็อยากจะฟังไปเรื่อย